สวัสดีเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้วีก็มาเฮ็ดงานจ้ะ งานขับรถบัส อยู่พี้ล่ะเมืองนอร์เวย์จ้ะ ดินแดนพระอาทิตย์เที่ยงคืนขั้วโลกเหนือเนาะจ้ะเนาะ อืม ไกล ไกลจากบ้านเราหลายจ้ะ ไกลจากสกลนคร วีมาจากสกลนครวานรนิวาสจ้ะ ตำบลหนองสโหน่จ้ะ อืม ก็คืออัดคลิปวิดีโอมาไว้ปันพี่ปันน้องเบิ่งแล้วก็อยาก อยากสร้างเพจ อ่า ให้ ให้ไทบ้านเราได้เบิ่งนำกันว่ามาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองนี่มันเป็นจั่งใด บางคนก็สิว่า โอ้ ได้มาเป็นเมียฝรั่งรวยเนาะ บ่ได้รวยจ้ะ เพราะว่าต้องหา หาเงินเอง หา หา หาเงินหางานเองค่ะ จั่ง จั่งจะได้ใช้ จั่งได้หยังจ้ะ อืม ก็ตื่นมาก็ต้องตื่นแต่ตีสี่ตีห้าเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าต้อง ต้องออกรถตั้งแต่เช้า รถเมล์ต้องออกแต่เช้าเนาะ ตอนที่ช่วงวีขับแท็กซี่น่ะก็ตื่นแต่เช้าคือกัน ตีสี่ตีห้าคือกันจ้ะ เพราะว่าต้อง ต้องออกรับนักเรียนก็คือ ชีวิต เอ่อ ชีวิตผู้หญิงไทยเราอยู่นอร์เวย์นี่ก็ ก็ลำบากถือว่า
Skjerm slash med
ถือว่าเก่งซุคน ที่ที่มาอยู่นี่เนาะ
Altså på nettsida vår
เพราะว่าทุกคนก็ต้อง ต้องทำงานคือกันทุกคนจ้ะ
Spesiell sak fra Storgata.
ก็มีบางท่านเพิ่นได้เป็น
Med Grønland
มาดงมาดาม เพิ่นมีแฟนรวยเนาะจ้ะเนาะ วี วีขับรถบัสเนาะจ้ะเนาะ อืม ขับรถบัสก็ต้อง วีไปโรงเรียนตั้งสองปีเดะจ้ะ จั่งขับรถบัสได้ เพราะว่าภาษาเราบ่เต็ม เรียนภาษาสอบบ่ผ่านเนาะ สอบข้อเขียนบ่ผ่าน แต่สอบขับน่ะเทื่อเดียววีสอบผ่านจ้ะ ผ่านเทื่อเดียวสอบขับ
Med
อืม จั่งใดก็
spesielle og
ฝากติดตามเพจ อ่า มาดามบ้านนอกแหน่เด้อจ้ะ เพราะว่าที่เป็นหยังคือตั้งเพจมาดามบ้านนอก เพราะว่าบางครั้งนี่วีเห็นเพิ่นบริจาคนั่นบริจาคนี่วีก็บ่อยากบริจาคเงินหลายหลายเดะจ้ะ คือแบบว่าสร้างวัดสร้างวา คือบ้านวีน่ะ โอ๊ย โรงเรียนศูนย์เด็กน้อยนี่ร้างร้างจ้ะ ร้างอีหลี ร้างจนน่าอิโตนจ้ะ ก็บ่ได้ไปโทษหน่วยงานใดทั้งสิ้นเนาะ วีก็อยากเฮ็ดให้ ให้เพิ่นใหม่นะ แต่ว่าด้วยที่ว่ามี วีก็มีเงินเดือน อ่า ประจำของวีแต่ละเดือนก็พอใช้จ่ายค่างวดรถงวดเรือของวีแล้วก็ นะ ค่านั้นค่านี้ทางบ้านเนาะ อืม ก็มันก็บ่ได้เหลือหลายอิหยังพอกะด้อ พอสิได้ไปสร้างนั่นสร้างนี่ให้ไทบ้านเราเนาะ อืม จริงจริงแล้วใจก็อยากสร้างจ้ะ แต่เรามันแรงบ่ถึงเนาะ ก็เลยว่าเพื่อ ก็เลยคิดว่า เออ บ่แน่นะ ถ้า ถ้าสร้างเพจขึ้นมามีคนติดตามมีหยังอาจจะ อาจจะมีผู้สนับสนุน อาจจะมีเงินรายได้จากผู้ติดตามเพจเนาะจ้ะ อันนี้วีก็บ่รู้เนาะ ได้ยินแต่เพิ่นเว้ามาแล้วก็บ่ บ่ บ่ทันเคยได้จักเทื่อจ้ะ ก็เลยอยากลองทำลองเบิ่งเนาะ แล้วอีกอย่างการเป็นอยู่ อยู่นี่เมืองนอร์เวย์นี่ก็บ่คือบ้านเราเด้อจ้ะ ดินฟ้าอากาศก็หนาวเยือกเย็นเวลาขับรถนี่หน้าหนาวเนี่ยถนนมันก็เป็นหิมะน้ำแข็งก็ล้อรถก็ต้องได้ใส่โซ่เนาะจ้ะเนาะวีวีก็ต้องได้ใส่เองเดะโซ่ในล้อจ้ะวีใส่เองถอดเองเนาะเวลาหนาวอย่างหนาวติดลบหลายๆจั่งซี้หนถนนหนทางมันก็เป็นน้ำแข็งเนาะนี่ก็คืออ่ารถเมล์เมืองเมืองนอร์เวย์เนาะจ้ะเนาะมื้อนี้วีขี่เบอร์มื้อนี้วีขับเบอร์หลายเบอร์มื้อนี้แต่เริ่มที่เบอร์สี่สิบสี่เนาะเบอร์ extra เบอร์สี่สิบสี่ไปโรงพยาบาลเนาะจากจากฝั่งอ่าคอเลสเลตไปโรงพยาบาลเนาะจ้ะมื้อนี้เที่ยวแรกจ้ะอืมก็ว่าเสาร์อาทิตย์ว่างๆก็สิว่าสิไปพาไปเก็บหอยมื้อวันก่อนหั้นไปลองลองไปเก็บผักหอมแล้วมันก็บ่ทันใหญ่ปานใดผักหอมแต่ว่าก็เก็บได้อยู่พอดีส่ำนี้ผักหอมผักหอมบัวแบ่งบ้านเราจ้ะแต่วีก็บ่รู้คือกันว่าเป็นหยังมันจั่งเกิดเองเป็นแผ่นเป็นเป็นหนานนี่จ้ะเป็นดงอยู่แต่ไทบ้านนี้เพิ่นเพิ่นบ่กินดอกจ้ะไทบ้านนี้เพิ่นบ่กินอืมแล้วก็มีแต่คนไทยเราแหละส่วนมากมาเก็บเห็ดเนาะเก็บเห็ดเก็บหั้นเก็บนี่เก็บหอยเก็บกุ้งเก็บปูมากินเนาะมันก็กินได้แต่เขาเจ้าหั้นบ่ไปเก็บเขาเจ้าส่วนมากเขาเจ้าบ่อยากกินนะเขาเจ้ากินของในตลาดเพราะว่าเขาบ่ได้เดือดร้อนอิหยังคือถ้าถ้าเขาลำบากมาเขาก็แล่นเข้าหลวงหลวงก็ใช้หลวงก็ช่วยเหลือหรือช่วยเหลือเขาจั่งซี้เนาะหือวีฟ้าวแรงมื้อนี้บ่ได้ขัดฮอดรองเท้าบ่เป็นหยังดอกเนาะจั่งใดก็ฝากติดตามวีแหน่เด้อจ้ะแอบเพจอ่ามาดามมาดามบ้านนอกจ้ะวีจะลองทำเบิ่งเพื่อเพื่อวีได้เงินเมื่อเมื่อช่วยสังคมบ้านเราเนาะบริจาควัดอิหยังจั่งซี้น่ะจ้ะคือบอกจริงๆก็อยากบริจาคจริงๆนะแต่จริงวีเองตัวคนเดียวก็เลี้ยงลูกมาตั้งมาเลี้ยงลูกมาคนเดียวตั้งแต่แต่แต่เขาน้อยๆจนเขาใหญ่แล้วจนซุมื้อนี้ก็คือดิ้นรนตลอดนะจ๊ะคือบ่ได้มีแฟนฝรั่งรวยคือเขาเจ้ามันก็วีก็เลยต้องได้ดิ้นรนนะจ๊ะเนาะอืมเงินบริจาคก็บริจาคได้แต่ทีละเล็กทีละน้อยมันก็ <laughs> ไปสร้างวัดสร้างศาลาเป็นแผงเป็นอันมันก็บ่ได้จ้ะคือบ่มีเงินเนาะอืมจั่งใดก็สวัสดีจ้ะฝากติดตามวีนำแหน่เด้อจ้ะสวัสดีจ้ะ
Dekker litt under femti prosent.